แอฟริกาเหนือในเวลากลางคืน นักล่าที่ดุร้ายกำลังซ่อนอยู่ในความมืด ว่ายอยู่ในแม่น้ำที่มืดมิด และพยายามจับปลาตัวใหญ่ ทันใดนั้นฟันที่แหลมคมก็ปรากฏขึ้นในความมืด มันคืออะไร จระเข้ยักษ์เหรอ ไม่ มันน่ากลัวกว่านั้นแน่นอน ครั้งนี้เราย้อนกลับไปเมื่อประมาณร้อยล้านปีก่อน ที่นั่นคุณจะไม่พบนักล่าธรรมดาธรรมดาที่คุณเคยเห็นใน National Geographic เจ้าตัวนี้เป็นสัตว์ร้ายที่มีความยาว สิบห้า เมตร มีฟันแหลมคมยาว สิบห้า เซนติเมตร และมีแผ่นที่มีหนามอยู่ด้านหลัง มันคือสไปโนซอรัส นี่เป็นไดโนเสาร์เดียวที่เรารู้จักซึ่งชอบอยู่ในน้ำ แทนที่จะอยู่บนบกเหมือนไดโนเสาร์ตัวอื่นๆ มันว่ายน้ำเก่งมาก และมีการปรับตัวที่ช่วยให้มันอยู่ในน้ำได้นาน และเอาตัวรอดได้ ตัวอย่างเช่น หนามที่ยาวผิดปกตินั้น ยาวพอๆกับกระดานโต้คลื่น แต่แผ่นบนหลังก็มีประโยชน์ด้วย สไปโนซอรัสอาจใช้มันเพื่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตอื่น เมื่อแผ่นนี้โผล่ขึ้นมาจากน้ำ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนแก่ผู้บุกรุกว่า เฮ้ อยู่ห่างๆจากฉันนะ ไม่เห็นเหรอว่าฉันยุ่งอยู่ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กรีบหนีไปอย่างรวดเร็ว หลังจากเห็นหนามเหล่านี้ พวกมันมีเวลาในการหนี เพราะสไปโนซอรัสกำลังจับเหยื่อ และไม่ได้ให้ความสนใจกับสิ่งรอบตัวมากนัก แต่ดูเหมือนคราวนี้ไม่ใช่ทุกตัวที่จะกลัวมัน ดวงตาคู่หนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำ สิ่งมีชีวิตตัวนี้มองดูอาหารเย็นของสไปโนซอรัส แล้วเข้ามาใกล้ และเลียริมฝีปากของมัน เมื่อมันเข้าใกล้บริเวณน้ำตื้นมากขึ้น ในที่สุดเราก็ได้เห็นว่ามันคืออะไร Purussaurus จระเข้น่ากลัวมาทุกยุคสมัย แต่ตัวนี้น่ากลัวเป็นพิเศษ มันยาวกว่ารถโรงเรียนและมีปากขนาดมหึมา ที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคมอย่างไม่น่าเชื่อ เรากำลังดูเคแมนยักษ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ เมื่อประมาณ แปด ล้านปีก่อน พวกมันมักจะล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จระเข้ตัวเล็ก นก สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เรากำลังดูจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดตัวหนึ่ง และเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดตัวหนึ่ง ที่อยู่ในโลกของเราหลังจากไดโนเสาร์สูญพันธุ์ หัวของมันมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ยาวเกือบเท่าลำตัวของจระเข้เคแมนส่วนใหญ่ที่มีอยู่ในยุคปัจจุบัน ดูฟันขนาดยักษ์ของมันตอนที่มันอ้าปาก และเอื้อมไปหาปลาที่สไปโนซอรัสจับได้ก่อนหน้านี้ แต่มันงับไม่โดนเหยื่อ สไปโนซอรัสเห็นศัตรูเข้ามา มันจึงเคลื่อนตัวไปอีกด้านหนึ่ง แต่ตอนนี้มันโกรธสัตว์แปลกหน้าตัวนี้ที่กล้ามาแย่งอาหารเย็นโดยไม่ได้รับเชิญ มันพุ่งเข้าหา Purussaurus แต่ก็ระวังตัวมาก คุณไม่อยากให้จระเข้ยักษ์ตัวนี้จับคุณได้ เพราะมันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีแรงกัดมากที่สุด ในสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่เคยเดิน คลาน หรือว่ายน้ำอยู่บนโลก เมื่อไม่นานมานี้นักวิจัยเชื่อว่าเคแมนปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อประมาณ แปด ล้านปีก่อน แต่การศึกษาบางชิ้นในปี สองพันยี่สิบ พบว่ามีรอยกัดขนาดใหญ่บนตัวสล็อตอายุ สิบสาม ล้านปี ที่อาจเป็นผลงานของ Purussaurus จระเข้โบราณอีก หก สายพันธุ์ในพื้นที่นั้น ไม่มีฟันใหญ่เท่ากับตัวนี้ พวกมันสามารถขยี้กระดูกได้ และ Purussaurus ไม่เคยกลัวความท้าทายในการล่าสัตว์ที่ใหญ่กว่า และซับซ้อนกว่า จระเข้เหล่านี้อาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ที่เรียกว่าพีบาส ซึ่งปัจจุบันคือโบลิเวีย บราซิล เปรู โคลัมเบีย และเวเนซุเอลา นี่เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อ รวมถึงสัตว์ฟันแทะขนาดใหญ่ เช่นควายและเต่าขนาดยักษ์ แต่พูรุซอรัสไม่ได้ล่าแค่พวกมันเท่านั้น ยังมีสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่ดุร้าย แข็งแกร่งและใหญ่มากด้วย ไกรโปซูคัส มอซูคัส สตูเพนเดมิส พวกมันเป็นนักล่าที่ดุร้าย ซึ่งเหยื่อจะหนีไปได้ยากมาก จนกระทั่งพูรุซอรัสเข้ามาในพื้นที่นี้ เมื่อพิจารณาถึงขนาดของมัน พูรุซอรัสต้องการอาหารประมาณ สี่สิบ กิโลกรัมทุกวันเพื่อความอยู่รอด นั่นเป็นอาหารจำนวนมาก เกือบ ยี่สิบ เท่าที่จระเข้อเมริกันในปัจจุบันต้องการเพื่อการเจริญเติบโต สไปโนซอรัสพยายามเข้าใกล้ศัตรูจากด้านหลัง แต่มันก็ยากที่จะผ่านร่างกายที่มีความยาว สิบสอง เมตรได้ พูรุซอรัสได้แต่กัดฟัน พยายามใช้สิ่งที่มันถนัดที่สุด เพื่อจับคู่ต่อสู้แล้วลากลงไปในน้ำที่ขุ่นมัว จังหวะหนึ่ง สไปโนซอรัสหันกลับมามอง และคิดว่าจะไปทางนั้นดีกว่าไหม เคแมนยักษ์ตัวนี้คงจะช้าบนบกแน่นอน โอเค อย่างน้อยก็ช้ากว่าในน้ำ มันคำราม อย่างน้อยเราก็จินตนาการว่าไดโนเสาร์ทำเสียงแบบนั้น เราเชื่อแบบนั้นเพราะในหนังทุกเรื่องมีการผสมเสียงสัตว์สมัยใหม่ต่างๆที่สร้างขึ้น เพื่อให้เกิดเสียงคำรามที่เราเชื่อมโยงกับไดโนเสาร์ บางคนเชื่อว่าไดโนเสาร์มีเสียงที่ฟังดูเหมือนนกพิราบ หรือนกกระจอกเทศที่ดังขึ้นมากกว่า แต่มันสายเกินไปแล้ว เราชอบเสียงคำรามแบบนี้แล้ว มันเจ๋งกว่ามาก สไปโนซอรัสวิ่งไปทางน้ำ มันมีโอกาสชนะได้เหมือนกัน เพราะในน้ำมันทำได้ดีมาก อย่างแรกดูฟันที่ยาวและแหลมคมของมัน ซึ่งคล้ายกับฟันของจระเข้ พวกมันเหมาะมากสำหรับการจับปลา และสามารถใช้เพื่อปกป้องตัวเองได้ และจมูกของมันก็อยู่สูงกว่าเมื่อเทียบกับไดโนเสาร์ตัวอื่น ด้วยวิธีนี้มันจึงสามารถหายใจได้สะดวก แม้หัวของมันจะจมอยู่ในน้ำ นอกจากนี้กระดูกของมันมีความหนาแน่นมาก เหมือนกระดูกของสัตว์ยุคใหม่ที่อาศัยอยู่ในน้ำ เช่นพยูน เหมือนมันมีตุ้มน้ำหนักอยู่ในตัว ซึ่งช่วยมันดำลงไปในน้ำได้ โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากเกินไป นอกจากนี้อย่าลืมเท้าผังผืดที่ดูเหมือนไม้พาย และช่วยมันว่ายน้ำได้เร็วขึ้น สไปโนซอรัสว่ายอย่างรวดเร็ว พยายามหลบหนีศัตรูตัวใหม่ แต่ดูเหมือนนั่นคือสิ่งที่พูรุซอรัสรออยู่ มันกลับลงไปในน้ำอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ดวงตาของมันหายไปใต้ผิวน้ำ เฮ้ เกิดอะไรขึ้นข้างล่างนั่น คุณจะเห็นฟองอากาศและวงกลมที่มีศูนย์กลางอยู่บนผิวน้ำ ในจังหวะหนึ่ง สไปโนซอรัสปรากฏตัวขึ้นจากส่วนลึก แต่ก็หายไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนจระเข้จะลากมันลงไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน พูรุซอรัสก็ขึ้นมาจากน้ำ และเข้าไปใกล้เหยื่อที่มันอยากกินมานานแล้ว ทำไมมันไม่ทำทุกอย่างให้ง่ายขึ้น แล้วจบเกมอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไป แต่สไปโนซอรัสไม่ปรากฏตัวขึ้นมา คุณจะโทษที่มันฉวยโอกาสแบบนั้นไม่ได้ แต่ฉันคิดว่าคุณหนีไม่พ้นการกัดที่แรงกว่าฉลามขาวถึง ยี่สิบ เท่า นอกจากนี้ถึงสไปโนซอรัสจะชอบเล่นน้ำ แต่มันก็ไม่ใช่สัตว์ที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในน้ำเหมือนพูรุซอรัส ผลลัพธ์อาจจะแตกต่างออกไปถ้าพวกมันอยู่บนบก แต่ใครจะรู้ Purussaurus ไม่มีศัตรูจริงๆในยุคนั้น นักวิจัยบางคนยังเชื่อด้วยว่า ถ้าทีเร็กซ์อาศัยอยู่ในยุคเดียวกับ Purussaurus มันก็คงไม่รอดจากฟันอันแหลมคม และการกัดที่รุนแรงอย่างน่าเหลือเชื่อของจระเข้ยักษ์ตัวนี้ได้ Purussaurus อาจชนะการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่ตลอดไป ในอดีตมันเป็นราชาแห่งป่า แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้ อย่างที่ได้บอกไป นักล่าตัวนี้อาศัยอยู่ในพีบาส ที่นี่เป็นสวรรค์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ จนกระทั่งเมื่อถึงจุดหนึ่ง สิ่งต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนไป เทือกเขาแอนดิสที่อยู่ใกล้เคียงยังคงสูงขึ้น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมแม่น้ำและทะเลสาบในพื้นที่ชุ่มน้ำทั้งหมดจึงเริ่มเปลี่ยนแปลง พื้นที่ชุ่มน้ำที่เคยใหญ่มากเริ่มแห้งแล้ง และมีขนาดเล็กลง สภาพแวดล้อมใหม่นี้ไม่เหมาะสำหรับสัตว์ยักษ์อีกต่อไป ในที่สุดสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กก็มีข้อได้เปรียบ พวกมันปรับตัวได้ดีขึ้น ซึ่งช่วยพวกมันอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง สัตว์ที่ใหญ่กว่าอย่าง Purussaurus หาอาหารและปรับตัวได้ไม่ดีพอ พวกมันล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ และสัตว์ใหญ่อื่นๆ แล้วพวกมันจะตอบสนองความต้องการอาหารขนาดนี้ได้อย่างไร พวกมันจึงค่อยๆหายไป เรื่องราวจบลงแล้วสำหรับ Purussaurus แต่สำหรับตัวอื่นๆมันเพิ่งเริ่มต้น นั่นคือช่วงเวลาที่แม่น้ำอเมซอนที่เรารู้จักในปัจจุบันเริ่มปรากฏขึ้น ภูมิทัศน์เปลี่ยนไป และระบบนิเวศใหม่ก็เกิดขึ้น สัตว์ที่มีขนาดเล็กกว่าสามารถเจริญเติบโตได้ ในสภาพแวดล้อมใหม่เหล่านี้ เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นสัตว์ตัวใหญ่เหล่านี้ เดินทะลุออกมาจากป่าฝนอีกต่อไป ฉันว่ามันก็ดีแล้วล่ะ